อือมันมีอยู่จิ้มฮะ <c oughs> มันเป็นนีอ่ะดูปิดอันดูล่ะเอออ,อยู่แค่บอ่อนนีโลดได้เห็นละง่งมาที่บอ่อนล่ะทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟซีทุกท่านที่ติดตามนะครับสม้มมันนี้เฮาก็ได้ใหญ่บอลมาผี่นะมันนี้ใหญ่บอลขึ้นมาแถวด้านนี่เพราะว่าสิมาหล่อ้ามาหล่อ้าเห็ดคือมาหลอบก่อนนี่มันลายเห็นดนะเห็ดม,มีเห็ดสารพผัดทุกอย่าง,งแต่โบฮัว,วมันสียังมีอีกหรือบอ,อนะหลอกนี่แต่มาแค่บอลน,นี่ก็ได้ล,ละดอกหนึ่งนี่เป็นละงอกมากอะตองกลางพยายาไหวก่อนได้ พราะว่ายั่นฝนตกมันได้มันบริแข่งแน่นี่เนาะึงแข่งแน่นิดสิงามถ้ามากกับเก็บเห็ดมันทาก็เนี่เห็ดสีนกับเห็ดกันนั้นเห็ดยังก็เห็ดไข่อยู่บ่เห็ดเอ้ยเห็ดหนามองเห็นมะเห็ดนหนมุกไปหาหล่อเห็ดหาเห็ดนะอ่าเห็ดละงอกน้ำดอกหนึ่งเอาแก้มบอล สองคนนี่นอนละเมื่อยว่ามูุไปไปหลอกหาเห็ดได้บัน,นไดใดขึ้นดานผูกขึ้นบ่หบันด่านขึ้นหัวเห็ดแท้นะสงสัยเห็ดมันยักเบิดเลยเดี๋ยวนี้มันจังห่วยแล้วมันยากเกิดละไม่ละคือบ่อยากเห็นปันไดมันนำทางกะ นะบ,อบ,บอ่อน้ำใสน้ำอาบเข้าห่านสมุกสวยหนาละ่ะหอนบะหมุกสวยหนานะ,ะนอบาบบ่อน้ำนะเสื้อปลานะไปไปรอห้าเฮดแบบนี้ทำมาหอดแลกาะ กลางบนอยู่บนเสาไหวเลยบัน,นี้สิไปหาหล่อหาเห็ดก็ได้ขำๆอะไรจังสิมาใส่เบ็ดนี่เ,เ,เบ็ดเท่าันอันนี้เงองาเห้าเบ็ดแนนบันี้นนไปหล่อหาเห็ดนะมีบ่ มานี่ก็มีเถอพินหน่อยบอนเคยมาอยู่กับบาไก่ตอนนะ่ะบอลคนตกห่อแต่หาสิไปต่อไปนี่ไปหาดาะหาเห็ดละโกกว่ามันมีคือเก่าอยู่วะนี่เห็ดเพานะน,พนี่มันมันบาดนะฮะนีเพาะนี่มะมุกช่องค่ายช่องนู่น หาโน่นนี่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 เฮ็ดเพาะมันมีอยู่จิ้มฮะมันเป็นวันขาวๆโน่มาในกระเพาะเห็ดเพาะมีโบมุกจะทำมันเถาแล้วกับบัวเอาเอาตัวดอกอ่อนๆมันเงี้ยเงี้ยเงี้ยไรงี้ คือ้ากระเริ่มเห็นแดดมือนี้่นะเห็นแดดตอนำํตอนำตอนคำนี่แต่เก่ากับฝ้าขึ้มเห็ดกะมันมดแลละเห็ดน,นี่คือสิคือมันหม่ออกเลยนี่มมีเลยมารอบนี้ มาหลอกอดนนยังลายอยู่เห็นละงอกอยู่นี่มีหงแงนะูแง่นลยแง่มันดูสาวผู้ไทยไปคุดแง่แง่ล้วไปทนสิบอุดเอาอะไรบอหูเป๊ะๆหักไม่แง่หา,าไม้น่อนมาทุกโมหาไ,หนออนไหม้น่อนใช่ปะ เตรียมมาคุดไปเหน็นอะไรบอกมีนากกินบอกบอกนี่คูดในไรสกินเฮ้ยเด้ย่างแห่งดกเต็มเลยอยู่ทั้งคูเป็นเครืออด้มาก แมน,นแมนบอก,กอบันย่างอึ่งบอกเออบางย่งอึ่นรเออเอา,เอ,าอันนี้เขาเอินเห็ดไข่นะเนะแมไ่ไรหอมหอมนีเ่เอาเอาเข็นข้าวปีกแสบแในในเป็นตาแสบซีเข,ข้าวปีงออเอเอๆตัวน,นี้แหละขักนะ

น้ามันได้ดอกมันอานนี้มีห้อยผ่านได้ไงไปนะนี่มันน่าจะกลับมาไ้ผ่าน,นเลยจ้ะวันนี้มีเห็ดเพาะแต่มันเถาไปเลยใส่บะหมก เชนอย่าใบเห็ดเผาะนะนี่เห็ดเพาะนะมันเถ่าแล้วนี่มันเจอม,มันแตก เป็ดละโง่ก็มดเลยนะแถวนี้นะพอแม่มาเมื่อยจิน้าเลยค่ะหมุกเห็ดยังละมุกเห็ดปวกได้ไหมแม่นบอกจำฝนเหรอแม่นบอกเห็ดยังเบิ่งดูแม่นบอกมาเบิ่งดูโอแม่นเห็ดที่เบื่อทิ้มทิ้ง วัพสิผ้าแต่งโม่กระ묵มาหาเก็บเห็ดนะแต่ว่ามารอบนี้เห็ดมันบ่ออกเลยตัวมันออกมากะเท่าบนเลยเราซึนเถอกุณ่ะบุนี่หอยมาเย็บเลนี่แหละนี่หอยมาเย็บหอยนี่มาเย็บนี่

ไม่ได้ปากมันนี<_<_่ปลาเลยปาดอ่ะปาดมันยังไงปาดอ่ะมันครบมือได้ล้วเอ้ยปลาสามมาครบกรับรู้ได้ไหนไหตาบุ๊ยโอ้งหายั่งนะรู้ไหมได้ล้ายละอือหาเราใหม่ ลูไม่แสบได้ลูไม่นี่ลูไม่เพกระตูไม่ตูไม่อีกลูไม่เพก เห็ดยังเลยโงบวมดูเห็ดยังเห็ดละง,งองก่ว่ามันเผาเลยนอเออเห,าห็ดไปดเาหบาหรกับห่าลูกใหม่มาต้มกินมานนี้ Hết năm mình này. Nè, nè, hết emo. đi. Hết năm mong đi. Hết năm mong Hết năm mong đi. Hết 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 mong Hết ít nưng. Lai Hết

đá lai đá mộc đồ mày nè, bọc gang đồ mày bọc nhọn cái nhảy lên nó mày này đây, wow đồ mày cái nhọn là ต่้มจำแจวกะแซบเนาใหม่นี่เวละโอ้เหมยไ้แท้มาหอดดานแล้ววันนี่โอ้แดดไอ้นี่ออกมาแล้วกะ จังโมอกระมุกขึ้นไปทางด้านถูกนะวนข่อยจะลงไปยามเบิงแฮวแลนด์นี่ใก่อนว่ามันสึกหรือบ่มาย้ำได้ก็คือต้องได้ลงไปเที่ยวไปยามเบิงงเดียมันถือว่าเห็ดไว้ดนล่ะ ยามแถวแลนจับถือบอลเลยอืมแถวแลลนนี่ไม่แนวเขาอยู่แต่แหวโบรันนี่พอดีเวลามันเขาไปปุ๊บนี่มันมีพี่มันมาคาใหม่อันนี้โอ้เสียดายเลยใหม่นี่นาะรันแลน้วนี่ใหม่อนนะ้ำมันนะ่ะ แต่เขาเอาใหม่อันนี้มาขับม,มนเลยเวล,ลามันลันมันเลยมาตำอันนี้ตำใหม่ตัวนี้มันเลยโบราณเสียดายได้เถออะไรไมยายำแต่โบราณน,นี่ย จะได้นะเอาเอาใหม่อันนี้มาห้องนียเอาออกไปเลย,ยมีแนวเข่านะแต่มันโบราะลองใหม่หางไหวอีกเทีหนึง่งคิดว่าหลอบต่อไปคือสิบประพาด์จะได้นะที่มันเป็นแบบนี้คอยอเอาใหม่มาขันไหวคิดว่ามันจะขึ้นมองนะ มากไว้พอดีมันหันแล้วมันข่าใหม่นะมันหลันแล้วมันข่าใหม่อันนี้มันเลยบอันบุไรหญมันลองใหม่อีกตรวหนึงแบบนี้มุกมานั่งเฝ้าเตาในปลาหมุกเดี๋ยวไล่ลไมลกไม้ะ นี่ฮะโอ้มาต้มจำแจียวโยให้ชนมาต้มขา่าบริเฮ็ดกับได้น้ำใหม่มาหนิทำไะขึ้นมาห่าก็ได้ทอดน้ำใหม่มาหนิเห็ดกับโได้เดลยมันยาออกแล้วเห็ดนะเดีเ๋ยวทอดน้ำไม้ชิมเมืต้มกินมาหนิตอนนี้ก็ำ่ำอะไรฮะเจได้รอเมื่อ เราเมื่อบอนแหลยเห็ดกินนะบ้านนี้เพรว่ามาาใน,นกระหิวเขา่าเลยเมื่อคืนนี่ไปใส่เบ็ดกับบุได้ก็เลยหย่ายบอนมาหาปลาบอลไม,ม่เมื่อนี้กินเข่ากินยังเลยกับสีได้หาใส่เบ็ดหาปลาพ้อมือแรงนี่หอยหอยมันคือ,อยังหมุกคือหอยยังคือหอยค้นกระมีคือหอยซืออยออย้อก็มี มันเป็นหินอ่อนอะไรอะไรลลงมางนี้กันดียวฮะหนุ่มใหม่และข่าเมื่อกะฮ่าจะนั่งอมนั่นนี่ตามทางเมื่อ่ลยจะนั่งมือกแกงหนา่ใหม่เลย,ย,เอ,ยอืม ะได้มาหอดบอนบาทนี hmm. ้ยู่าวแห้งว่ามุกมี่น้อไม้แล้วมึงได้สิเห็ดต่มกินต่มจำแจ้วดังไฟดังไฟมากอ่ะ ดังไฟเห็ดกินเลยปะนี่ว่าหิวเข่าเลยดังไฟแล้ว,ลวสวนแตงโมกับแม่กำลังใบลูกไม้ใบลูกไม้มต้มจำแจวปะน,นี่ไฮฮาจะนั่งกับบริก,กงดอกจะต้มเอาส่วนพืชนีเ้เสือบริเวณยังดอกอันนี้มาหอนแะ้วกับักพ้อนบรอ อืมอาบน้ำปะน้ำนากูามาจองฮอ้อกูไปจองมาข้างจองมาข้างจองน่าอันนั้นก็พอเวลามันล้มมาพอพออืมใบตได้นี่มันจังจืดไว จะแกงกับนั่นแหละโอ้จุบมีัมน,น,นาดวะจะนังกัมีเนะบ่มีเป้งนัวบ่มีป้งนัวกินบะไส้คนว <c oughs> ่ะแาบน้ำกับแอบนำ้อตัวินกับเจวเฮ้ย<ไ>ชีนขมูกระเสียอาบนามอะไรบันนี้ตังมูหนึ่งเขา ยัง1 ngàn โมโมไม่ได้บอ่เตโลโตรักได้เดียว่ล้วเต้าในต้มน้ำใหม่เส่วนเต้าในหนึ่งเข่าลูกยืนถึงบ่นี่ถึงถึง ไม่ใอ่จันขอตัวน้อยในกูเม็ดจะปะเท่าเลยเลยกินข้าวแรงมาเนี่ยไปยะไปใส่เบ็ดแล้วยามเบ็ดถือปลาดุกตัวหนึ่งข้าวเลยยกมาในจวนนะต้นเทซีนแล้วก็มีลูกไม้ต้มแล้วก็มีแจวกินก่อนนอน สมุกมัดตาตัวหนึ่งเราบอกองไรดีดห่านเปลี่ยนปลาดุกนี่มากน่ะเอากินเขากินน้ำแหละอะไรกะน,นอนมานี้สมุกกระลับละ่ะเมือ่อยแหง้งปีนผู้มานี้พาไปปีนเที่ยวปลาขโมยก,กันนอนลนะ่ะ อะไรคลิปนี้เขากสิได้ปิดคลิปไ้เพียงเท่านี้แหละบัะนี้ขอบอกขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าพอกันใหม่